ผมกับนาลีจะอยู่ด้วย ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ถ้าซิดนีย์ยอมก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ลูกผมอะ
ซิดนีย์จะคุยเอง
ซิดนีย์แต่แม่ว่า
พ่อแม่อยู่เดี๋ยวก็คุยนาน รำคาญ
ทีหลังหัดสั่งสอนลูกซะบ้างนะว่าอย่าหักหน้าผมต่อหน้าคนอื่น
ยังหักได้อยู่เหรอ หน้าหนาขนาดนี้
หยุดเลียนแบบซิดนีย์ได้ไหม
หยุดเลียนแบบซิดนีย์ได้ไหม ได้กลิ่นไหม
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD.